เราจะพัฒนา sense of body ได้ด้วยวิธีไหนบ้างครับ กลับมาสมดุลแล้วฟังเสียงร่างกายครับ พูดคำนี้จริงๆนะ คือถ้ายังอ้วนอยู่หรือคุณเป็นโรคอยู่เนี่ย sign sense บางอย่างเนี่ยมันอาจจะเพี้ยน คุณต้องมี mentor ในการที่จะช่วย เช่นแบบเหมือน consultant สมมติว่าคุณมีโค้ชมี mentor มี consultant ที่ส่วนตัว เนี่ยผมทำแบบนี้แล้วรู้สึกอย่างนี้เนี่ยมันเป็นยังไง ก็ต้องให้คนเหล่านี้ช่วยบอก แต่พอคุณผ่านไปเรื่อยๆจนกระทั่งคุณสุขภาพค่อนข้างสมดุลแล้วเนี่ยคุณจะเริ่มรู้เองว่า sense of body ตัวไหนคือใช่ไม่ใช่ คือพวกนี้มันต้องฝึกเพราะเราเอาง่ายๆครับ เราถูกสอนให้ไม่เชื่อ sense of body ทำไมผมพูดอย่างนั้น เวลาฝนจะตกคุณเห็นไหมมดปวก ขนรังขนนางพญาขนไข่ ขนอะไรมาแบบเข้ามาในบ้านเรา ใช่ปะเวลาฝนไม่ตกมันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ แผ่นดินไหว เห็นไหมสัตว์บางชนิดรู้ รับรู้ได้แผ่นดินไหวสึนามิ แต่มนุษย์ล่ะ มันได้ลืมไปหมดแล้วครับ ด้วยวิวัฒนาการ เขาสอนเราอยู่นะ วิวัฒนาการธรรมชาติ แต่ด้วยเทคโนโลยีด้วย fiat มันทำให้เราเสีย sense ตรงนี้ไปทั้งหมด สุดท้ายสัตว์รอดแต่คนไม่รอด เพราะสัตว์มันหนีไปตั้งแต่ก่อนแล้ว มันรู้ทรายการสั่นสะเทือนของพื้นดิน มันทราบถึงความชื้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเกิดขึ้นพายุจะเกิดเนี่ยพวกนี้เขารู้ แต่เราไม่รู้ ทั้งๆที่เราก็เป็นสิ่งมีชีวิตลิงมันยังรู้เลยบางอย่าง เพราะอะไร เพราะเราถูกสอนให้ไม่เชื่อ จนกระทั่งเราหลงลืม sense เหล่านี้ไปแล้ว บางคนที่ยังพอมี sense เห็นไหมบางคนเขาที่เราเรียกว่ามี sense มี sense บางคนฝนจะตกเงี้ยเขาก็รู้เพราะคนบางคนเขายังมี sense แต่บางคนไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ แถม sense of body บางอย่างถูกส่งมา ถ้าผมไม่ทัก ถ้าผมไม่พูดเรื่องพวกนี้ คุณก็จะปล่อยเลยสัญญาณตัวนี้ไป คิดว่าไม่มีอะไร เนี่ยเอาง่ายๆเหมือนที่ซุปใช่ไหมท่านประธานพูดเมื่อกี้เรื่องของหัวใจอ่ะ <coughs> เอาจริงๆ หลายๆคนเฮ้ยนั่นเป็นที่ช่างแม่งมันเถอะใช่ป่ะ แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร มันคือ sense of body ทำให้รู้ว่า เฮ้ย กล้ามเนื้อหัวใจมีปัญหานะเฟ้ย แล้วถ้าถามผมนะ ถ้าให้ไปต่อของท่านประธานนะที่พูดเรื่องหัวใจ ผมเชื่อว่ามีอาการตะคริวที่ขาร่วมด้วย พวกที่มีตะคริวที่ขาตอนเช้า หรือชอบเป็นตะคริวง่ายๆ นั่นแหละครับขาดอะไรเกลือแร่มันเป็นทราย แต่วันนี้คุณไม่เชื่อ คุณไม่สนใจ โอ้เป็นตะคริวช่างแม่งมันเถอะ สงสัยนอนไม่พอ <laughs> สงสัยกินน้ำน้อย สงสัยเส้นมันตึงต้องไปหาหมอนวด จริงๆ ไม่มีอะไรครับ แก้ง่ายที่สุดเลยครับ กินน้ำเกลือ กินเกลือแร่มากขึ้นครับ เกลือธรรมชาตินะ ย้ำก่อน เวลาผมพูดคำว่าเกลือเนี่ย ไม่ได้พูดถึงเกลือนั่นนะ เกลืออุตสาหกรรม เกลือธรรมชาติ เกลือชมพู เกลือดำ เกลือสมุทร ไม่ใช่ pure ไม่ใช่ pure salt ไม่ใช่industrial salt ไม่ใช่เกลือแกงนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องกลับมาฝึก พวกนี้ต้องฝึกครับ จริงๆ ต้องฝึกต้องมี mentor ต้องมีคนคอยระหว่างทางที่คุณปรับสภาพร่างกายนะครับ